เปิดวลีเด็ด เหล่าคนดังปังจนกลายเป็นไวรัล เรียกว่านานๆทีมีวลีเด็ดมาให้ชาวเน็ตได้ครึกครื้นจนกลายเป็นไวรัลและเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลเลยค่ะสำหรับคนในวงการบันเทิง ซึ่งจะมีใครบ้างตามเจ๊เทยมาส่องกันเลยสิจ๊ะ เริ่มต้นกับนักแสดงสาวแอรินยุกตทัศน์ผู้สร้างตำนานได้ทุกที่จริงๆค่ะ ตัวแม่วลีเด็ดของคนในวงการบันเทิงเลยทีเดียว กับคำว่าสัมภาษณ์อยู่ ซึ่งเป็นคลิปที่เจ้าตัวกำลังให้สัมภาษณ์ แต่ด้านหันไปเจอเพื่อนที่ทักเธอ จนถูกแชร์ออกไปจนกลายเป็นไวรัลสุดๆ ไปต่อกันที่หนุ่มเก้าจิรายุกับวลีเด็ดที่ว่าไอเราก็เท่ซะด้วย ทีนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลย ซึ่งเป็นช่วงที่เจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์กับแฟนสาววีวิโอเลตจึงทำให้วลีเด็ดนี้สร้างความฮือฮามากในโลกออนไลน์ ปิดท้ายกันที่ซุปตาสาวชมพู่อารยา กับวลีที่กลับมาฮอตอีกครั้งกับ ถ้าฟ้าเสียตัวฟ้าต้องได้เป็นแอร์ในละครดอกส้มสีทอง ที่สร้างไวรัลดังมาก คนออกมา cover เต็มโลกโซเชียลสนั่น